สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ฟันครับ เอาเดี๋ยววันนี้ครับมีผานยกล่องมาเสนอขายครับ เป็นผานยกล่องขนาดใบ ยี่สิบหก นิ้วครับ ลูกปืนใหญ่ นะครับ เหล็กใหญ่ เหมาะสำหรับรถที่มีขนาด ห้าสิบห้า แรงม้าขึ้นไปครับ หรือว่าจะเป็นจอห์นเดียร์จอห์นเดียร์นี่ก็ต้องล้อกว้างครับ จอห์นเดียร์นี่ใส่ตั้งแต่รุ่น สี่สิบ นะครับ ห้าสิบ นะครับ ไปจนถึงรถรุ่น เก้าสิบ แรงเลยครับ เพราะว่าความยาวของโครงผานอยู่ที่ สองเมตรครับ เหล็กนี่บักยางใหญ่เลย นะครับ เบิ่งเหล็กกระโดดบักใหญ่เลย โครงสร้างใหญ่ครับ บ่มีเชื่อมบ่มีดามนะครับ ใบเต็มครับใบยี่สิบหกนิ้วลูกปืนใหญ่นะครับใบยี่สิบหกนิ้วลูกปืนใหญ่ ใบเต็มครับแทบจะบ่ได้ใช้งานเบิ่งซีเอาโหลด ลูกปืนบักใหญ่ๆเลยครับ นี่ เอา นะครับ สำหรับรถ อ่า ผู้ใดที่กำลังหาผานยกล่องครับ ถ้าเป็นจอห์นเดียร์นี่ผมแนะนำตั้งแต่รุ่นสี่สิบแรงขึ้นไปครับ สี่สิบแรงนะครับ ไปจนถึงรุ่นเก้าสิบแรงพุ่นละครับ สำหรับผานยกล่อง อ่าคูโบต้าครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ขึ้นไปครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า เอ็ม หกสิบสอง เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ ไปจนถึงรุ่นเก้าสิบแรงคือกัน อ่าส่วนยันมานี่ก็ รุ่นอ่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ขีด แอล หนึ่ง ครับรุ่นลอยใหญ่ขึ้นไปครับ ถึงจะพอดี นะครับสลักเป็นสลักใหญ่ครับเป็นสลักรุ่นแคททูครับสลักใหญ่ นี่ สภาพใหม่ นะครับสำหรับใบผานแต่ว่าสีอาจจะบ่งามปานใดครับก็ เน้นประสิทธิภาพครับเน้นประสิทธิภาพบ่แตกบ่เชื่อมบ่ดามครับ นี่ ใบผานนี่ใบเต็มเหล็กเหล็กนี่บักอย่างหนาครับผู้ใดได้ไปนี่ <laughs> เอ่อบ่ผิดหวังแน่นอนเหล็กบักอย่างใหญ่เลยนะครับ คูณโครงสร้างนี่สองเมตรครับ ผมต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าสองเมตรครับลูกปืนนี่เป็นลูกปืนใหญ่ครับ นี่ ลูกปืนนี่เป็นลูกปืนอ่าขนาดสำคัญลูกเบิกเลยนะครับบักใหญ่ๆเลย นะครับแต่ว่าใบเต็มใบยี่สิบหกนิ้วครับ ตัว เต็มเต็มครับ คมแถวจะบอลมีแต่ว่า ลูกค้าเพิ่นอาจจะบ่ได้ใช้งานครับก็เลยสนิมขึ้นนะครับ แล้วลูกปืนแน่นๆครับ เอาราคาครับราคาอยู่ที่ อ่าสองหมื่นครับต่อรองได้นะครับผมสองหมื่นต่อรองได้เล็กบักยางไงครับ เล็กบักยางไงลูกปืนกับลูกปืนใหญ่ใบเต็มนะครับ ลูกปืนใหญ่ใบเต็มราคาสองหมื่นครับต่อรองได้นะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์แปดศูนย์นะครับสองแปดสอง เก้าสองห้าแปดครับเอาสำหรับรถใหญ่ผู้ใดหาอยู่กะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับ สำหรับ รถไถเนาะถ้าเป็นนิวแลนด์นี่ก็ ที ที สามจุดห้าศูนย์ก็ใส่ได้ครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับ อ่ามันใส่ตั้งแต่รถที่ล้อกว้างขึ้นครับ อ่ารถสลักใหญ่แล้วก็ อ่ากำลังน้ำหมายอยู่บ่เกินเก้าสิบแรงครับ ไม่เกินเก้าสิบแรงนะครับเก้าแปดเก้านี่ใส่ได้เบิดครับ เอาราคาสองหมื่นครับ รับประกันของเอ่อความงามนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเลยครับผมนะครับเหล็กนี่บางอย่างหนาๆเลยนะครับเหล็กเหล็กตะกี้มัน มันหนาครับบ่คือสมัยซุมื้อนี้ซุมื้อนี้เหล็กมันขึ้นเนื้องานก็จะอาจจะบางๆนะครับสำหรับ อ่าเหล็กเนาะ แต่ซุมื้อนี้ ราคาก็ ถ้าเป็นสองเมตรแนวนี้ก็น่าจะเกินสองหมื่นครับเกินแน่นอนเพราะว่าลูกปืนเป็นลูกปืนใหญ่ นะครับลูกปืนเป็นลูกปืนใหญ่เลยแล้วก็ใบกับใบยี่สิบหก นะครับผมกล้าฟันธงเลยว่าของใหม่นี่ กลายสองหมื่นแน่นอนถ้าได้เหล็กขนาดนี้นะนะครับเอาสำหรับของมือสองครับ กับประมาณนี้แหละนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามเลยครับเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดศูนย์ นะครับสองแปดสองเก้าสองห้าแปดนะครับโทรเข้ามาคุยกันครับผมสำหรับผานยกร่องนะครับ เอาประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ